สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมากับเกม Cookie Run นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแฮกนะครับ สอนเลยนะครับ แล้วก็บอกด้วย อันนี้คือถ้าเล่นไปมันก็ จะยังไอ้นี่นะครับ จะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นผมจะ ลบออกไปเลย นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีนี่ครับ เกมแฮกเกอร์ ตัวนี้ นะครับ เป็นเวอร์ชั่น 2.6 นะครับ แล้วก็ มาแล้วครับ วันนี้จะเป็นโค้ดที่ผมจะบอกนี่มันจะเป็นโค้ดของ อีเวนต์ลูกกวาดนะครับ พอมาถึงหน้าเกมเราก็ใส่ไปเลย 503 นะครับ เขาบอกให้ list ไป วันนี้มันจะหาไม่เจอนะครับ ผมหาแล้วมันไม่เจอสักที ไอ1 ไอ1 B6 อะไอ1 B4 ครับ ใครเจอเขาบอกอยู่แถวๆล่างๆ แถวล่างมันก็ไม่มีครับ ผมหาเยอะหมดแล้วเนี่ย นี่มาใส่หมดเลยใช่ไหมครับ นี่เช็คออไปเลย ก็เป็น 4251 modify ไป ต้องทำให้เร็วนะครับ เร็วหรือไม่ก็เร็วก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ถ้าคนในนี้ทัน แล้วก็ 4252 นะครับ โหลดตึ๊ดตึ๊ดไป อันนี้ก็เป็น 4501 นะครับ modify ไป แล้วกด exit ออกเลยครับ รอนะครับ รอก่อน บอกข้อมูลเกมไม่ได้ละ อันนี้มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ของผมอะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ลองเล่นดู แต่หนึ่งอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย โอ้ไม่กระตุกแสดงว่าใช่ โอ้ใช่ครับ เล่นได้แล้วครับ เห็นไหมครับ นี่เราก็จะเก็บ ประมาณ7อันก่อน ลองดู นะครับ ถ้าสูญเสียการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อันนี้คือโดนแบนแล้วนะครับ เราโดนแบนทันทีครับ 02 คือออกมาปุ๊บโดนแบนเลย นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันโดนแบนจริงหรือเปล่า อันนี้ขนาดเก็บแค่7อันนะครับ เก็บแค่7อันเองนะครับ เขาบอกว่าเก็บได้50อัน เก็บได้50อัน ไม่โดนแบน ได้ตาละ50อัน ไม่เกี่ยวเลยครับ ขนาดผมเก็บแค่7อันยังโดน แล้วมันจะไปยุ่ง มันจะไปภาษาอะไรกับ50อัน โอ้เน็ตช้า มาแล้วครับ ดูแล้วครับ พอโหลดข้อมูลเซิร์ฟเวอร์จะ นี่ทันที จะโดนแบนทันที นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ บัญชีของท่านถูกระงับเนื่องจากการกระทำผิดกฎหมาย เห็นไหมครับ สรุปก็คือโดนแบนนะครับ เก็บยังไงก็โดนแบนอยู่ดีนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม นะครับ ก็ หาคลิปใหม่ๆดูได้นะครับ กดติดตามผมได้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ